นะ
หมู
ครับ
มึงไปซื้อเอ็มร้อยขวดดิ
เอ็มร้อยขวด
เออ
อ่า
ไม่ลูกยังไม่เติมเลย
เอ็มร้อยครับ
อ๋อนึกว่า ในตู้ลูกค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงยังไม่ออกมาเลยเดี๋ยวกัน มาถ่ายอะไรลูก
ได้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหนูแช่ให้
อะไรลูก
เอ็มร้อยอ่ะเดี๋ยวหนูหยิบไปแช่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้
ได้ได้ ตรงไหน
นั่นนะลูกเห็นไหมน่ะ
พี่กดแล้วยังไง
เออ
ตรงไหน
เดี๋ยวลูกพี่มาจ่ายครับ
ของใคร
ของลูกพี่ ของลูกพี่
เออของลูกพี่
ครับ
หนูก็บอกของลูกพี่ อ่า
ถูกไหม
เอา มึงเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
อ้าว ก็ลูกพี่ว่าซื้อร้อยเท่าไหร่นะ
กูให้มึงซื้อเอ็มร้อยขวด
ก็เอ็มร้อยสี่ขวดนะครับมีตู้
เอา ให้เอามาขวดเดียวไม่ใช่มาเอามาร้อยขวด
อ้าว
โอ้ยโหดโพดของมึง
โอ้โหแล้ว
โอ้ยตายกินหมดยังไงเป็นสี่ห้าขวดมึงบ้าเปล่าดีมึงถ้ามึงเขามีหมดตู้ร้อยขวดมึงเอามาหมดเลยดิ
อ้าว นี่สี่ขวดอยู่หัน
ตาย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 โอ้โอ้เอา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 ไอ้เหี้ยขวดเดียวก็ดีจะตายอยู่แล้ว
เนาะ
โอ้พอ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 
มนุษย์เลย